ตัวหน่อย
ผมศิลปไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
อยู่ที่แถวบางพลีที่เดิมอ่ะเนาะ
ใช่
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่บอลซ้อมตอนนี้
มีเสือนนท์ชัยมีเป๊ปซี่แล้วก็มีพี่ๆเข้ามา
ครับผมในค่ายเยอะตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่
163
น้ำหนักไม่ปล่อย
ประมาณ54 โลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอ
รักชุมพล
เคยต่อยเขาไหม ครั้งแรกเนาะศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็ พบมือคล้ายๆกันเลย
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรชุมพรวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ล่าเนินอ๋อผมต่อยไว้ที่ ต่างจังหวัดครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจังหวัดอะไรอยู่ไกลครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดไปคะแนนมาวันนี้เลยกลับมารับเนินเหมือนเดิมนะวันนี้ช่างต่อย ต่อยเวท110เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ไม่พอดีมา
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
4 โล
ต่อยมวยไทยมาหลัก
50-60ครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่ๆน้องๆช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะโชคดีครับโอเค